สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามา ชมนะครับ ในคลิปบุญนำหมูป่า ม.11 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอถ่ายทำนะครับ เกี่ยวกับหญ้านะครับ หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้มาเอาหญ้านะครับ เป็นชีวิตประจำวันนะครับเนาะ ชีวิตประจำวันของคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ก็มื้อนี้ก็ออกมาเอาหญ้านะครับ หญ้าในป่ายางน้อยนะครับ ในป่ายางน้อย ป่ายางประมาณ 3 ปีนะครับ แต่ว่าปีนี้หญ้าหลายครับนะครับ ครับ ก็เล็งเห็นนะว่า การเลี้ยงสัตว์นะครับ เป็นสัตว์ที่ งัวควายนี่เป็นสัตว์ที่นะครับ เป็นสัตว์ที่บ่ได้ลงทุนอิหยังมากมายนะครับ ลงทุนแค่ซื้อโต ตัวงัวตัวควายนะครับ ซ้ำบ่หนำเฮายังได้ส่วนที่เหลือของเพิ่นก็คือขี้งัวขี้ควายนะครับ ไปเป็นปุ๋ย ไปให้ใส่ไฮ่ใส่นาเฮาอีกนะครับเนาะ ครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นนะครับ เฮาต้องลงทุนซื้อหัวอาหารนะครับ ซื้อหัวอาหาร ซึ่งเป็นการลงทุนที่สูงนะครับ ลงทุนที่สูง ซื้อหัวอาหารนะครับ มาให้อยู่ให้กินนะครับ อย่างเช่นหมูนะครับ หมูครับ บ่ได้เว้าไปแนวอื่นนะครับเด้อ ครับ ก็เป็นแล้วแต่ไผมักไผชอบนะครับ สำหรับพวกผมเองก็ถือว่าหญ้าธรรมชาตินะครับ สามารถเปลี่ยนหญ้าให้เป็นเนื้อได้นะครับ ก็คือเอาไปการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ครับ ก็เลยเล็งเห็นว่า เป็นงัวควายนี่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงที่ดีนะครับ ลงทุนหน่อยครับ ลงทุนครั้งเดียวคือซื้อโตนะครับ บางคนเลี้ยงเอาลูกเอาเต้านะครับ ออกลูกออกเต้า ออกแม่แพร่ลูกเต็มคอกก็มีนะครับ ก็ซึ่งเยอะตัดแต่หญ้านะครับ หาหญ้าให้กินเอานะครับ ตามธรรมชาติ ท้องไร่ท้องนาเฮานะครับ ตามชนบทเฮานะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงแล้วได้คุ้มค่านะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งก็ราคาบ่น้อยนะครับ งัวควายซุมื้อนี้นะครับ ยิ่งเป็นควายงามนะครับ ก็ยิ่งเป็นราคานะครับ สายพันธุ์ดังๆ มาใส่นะครับ ก็ยิ่งพัฒนาสายพันธุ์ของเฮาขึ้นไปนำนะครับเนาะ ครับ ครับ ก็หญ้าที่ตัดแล้วนะครับเนาะ หญ้างามครับ สะออนคักสะออนแน่นะครับ งัวควายสนุกกินนะครับ เช้านี้ก็คงจะเอาเพียงแค่นี้นะครับ บ่ได้เอาหลายดอกนะครับ เอารถหนึ่งครับผม ครับ หญ้างาม งามครับ ครับ นี่แหละครับ เพราะว่าเปลี่ยนหญ้าให้เป็นเนื้อนะครับเนาะ ครับ เต็มรถแล้วนะครับ คนจะกลับแล้วมา เตรียมอัดยัด ไป ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ